วันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลซึ่งพระอนุวงศ์พร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีจัดอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระคล้ายวันสิ้นพระชนม์เป็นปีที่สิบสอง โอกาสนี้พระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์รับภัตตาหารสังฆทานและสดับปกรณ์โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นพระอนุวงศ์และคณะข้าราชบริพารถวายสักการะพระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณเสาวภาประดิษฐานสุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษาตลอดพระชนชีพได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ตลอดจนเสด็จออกเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาค ทรงเอาพระทัยใส่บำรุงกิจการสาธารณประโยชน์ทุกด้านโดยเฉพาะด้านการศึกษาทรงอุปการะกิจการของสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาอาชีวศึกษาและการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งทรงก่อตั้งเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและในพระองค์ นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนามูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และหอวชิราวุธานุสรณ์ทั้งยังทรงดำรงพระองค์มั่นในบวรพระพุทธศาสนาทรงนิยมความเป็นไทยและทรงยึดถือพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นแนวทางแห่งพระจริยวัตรและการปฏิบัติพระกรณียกิจตลอดพระชนชีพ และตลอดทั้งวันมีผู้แทนองค์กรในพระอุปถัมภ์และประชาชนทุกหมู่เหล่านำพวงมาลามาถวายสักการะพระสรีรางคารอย่างต่อเนื่อง